ชนบทบ้านเราเริ่มแห้งแล้งแล้วนะคะ ตอนฤดูฝนนี่น้ำท่วมนะคะแถวนี้นะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มแห้งนะคะ ต้นไม้ใบหญ้า เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็จะมาคั่วหอยเดี๋ยวมีหอยให้คั่วบ่เนาะ อยากไปคั่วหอยนะคะ อะไรเนาะมาตกเบ็ดเนี่ย มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่เห็นเลย สวัสดีครับ ได้บ่ลูก
ได้ครับ
เออบ่ได้เหรอโอ้ เป็นแต่ได้ได้อยู่มั้งจะน้อยพุ่นละ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ ฮะ คือออกเลยลูก บ่มีเงินไป ปกติอยู่มอใดเลยนี่ มหนึ่งบ่ลูกบ่ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวบ่ได้ไปบ่ลูกบ่
ไม่ได้ไปครับ <laughs> ออกคือกันครับ
ออกคือกันเนาะ โอ้เอาแม่ไปใส่นี่ แม่ไปอยู่บ้าน มามามา มาเอาขนมไปกินก่อน จากสิวางใดเนาะ บ้านเฮาเอาน้ำปลาได้เลยได้
ครับ
ค่ะ ไปลูก ให้น้องกล้วยก่อน เด้อ ครับ เอาไปกินลูก อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ตกเบ็ดแบบยังมาทำได้จะน้อยพลมั้งได้นี่ จะน้อยพละ
ไปเพราะว่าใช้ทาง
<laughs> ให้นมเด็กน้อยนะคะ น้องกล้วยนะคะ เออเคยเรียนหนังสืออยู่มหนึ่งตอนนี้ออกแล้วนะคะ นี่แหละ คุณภาพชีวิตนะคะคือว่า ก็หาตกปงตกปลาไป ไปตกทางใดเนาะพอพอได้ได้เนี่ย <laughs> ก่อน <laughs> ก็พอได้เรียนหนังสือแล้วบัดนี้จบแค่ปหกนะคะบัดนี้ <laughs> สิไปทางนี้คือกันพอดี เพิ่น <laughs> เอา เจ้าเจ้า บ่ทันดอก รถบ่ทันดอก <laughs> ลองซูมก่อน อยู่มหนึ่งทั้งคู่นะคะแต่ก็ออกทั้งคู่คือกัน ผู้บ่าวสำน้อย ตรงนี้มี มีป่าปะเนาะนี่ ใส่ตกอยู่เนี่ยนะ ตกอยู่นี่ปะ ไปแต่ได้ปะนั่น ลองเบิ่งลองเบิ่ง สิลองเบิ่งสิถาเบิ่งฝีมือกันนะสัน เบิ่งฝีมือกันสิได้บ่ ผ่านมาทางนี้พอดี อ่ามีคนถีบจักรยานมาหนึ่ง <laughs> เด็กน้อยเพิ่นเขิน เขินกล้องไอ้เพิ่น <laughs> ไปใส่เด้ ไปหน้าโอ้ เฮ็ดจังได หนึ่งสองสามสิบ อืมมาไล่มันแบบนี้ปะ ป้าเฮ็ดบ่เป็นป้านะ ลงไปงมนั่นได้อยู่
มาดามมาแต่
มาแต่พูนบ้านยายไล่พุ่นลูก มาไปเอา ไปเอางานก็เลยผ่านมา ถ้าซิดจังซี่คือมันสิกินบ่ถ้าบ่มีก็คือบ่มีบ่ลูกบ่อ๋อ ปลาข้อหรือปลาหยังส่วนมาก ปลาข้อเหรอ
แปลกไปดูไปดูไปอยู่ไปนั่น
บ่ได้เพิ่นว่าบ่มี รู้จักอีก
เนื้ออย่างเดียว เลยแบบนี้ไม่ได้ตาอะไรก็ได้
ไปน้องได้น้อยบัดนี้
บ้านครับ
กลับบ้านบัดนี้เนาะ บ่ได้ก็กลับบ้านมื้อนอน โปนกระเจ้า <laughs> เจ้ายังไงผู้บ่าวสำน้อย โอนแวะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่กับหมู่บ้านกกสำโฮงล่ะ โอนผู้บ่าวสำน้อยไปแล้วกลับแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายลูกโอ้ยขับเร็วทีเด้ เกือบเจอเท้าไหม เกือบเจอหาเฮาแม่ขับรถแม่โพดโพ่หลาย โอ้ยเกือบเมื่อกี้นะ ใครแต่ว่าเฮาอยู่แคมทางจะหน่อย นั่งหมา คุณภาพชีวิตพี่น้องเอ้ยอ๋อ ต้น มะกอกใหญ่ขนาดพู ต้นบักใหญ่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเบิ่งก็ได้มันมีอยู่ เขาสิไปเก็บมะกอก เดี๋ยวนะขออนุญาตเก็บไม่ได้มะกอกนะ อ๋อต้นบะต้นมะกอกนี่มันใหญ่แท้เด้อ พี่น้องแม่นบอก มันโมแมนต้นมะกอก โมแมน ต้นใหญ่แห้ง อ๋อระดับประมาณหกเจ็ดคนโอบโบนี่ น่าประมาณบ่ถึงดอกมั้งประมาณ สี่ถึงห้าคนโอบอ๋อก็นึกว่าอัน ต้นมะกอกโมแมนเฮ้ย ต้นหยังบ่นี่ มีมีลูกด้วยนะ ลูกบ่เป็นจั่งซั้นบัดนี้ อ๋อโธ่ เขาก็ว่าต้นมะกอกบ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง ขออภัยนะคะนี่พื้นที่ที่พื้นที่เขานะ แต่เฮาเข้ามาเบิ่งซื่อๆบ่เป็นหยังดอก ฮะ ลูกมันบ่รู้นะ บางทีละใหญ่บ่ใหญ่เนี่ยนี่ อ้าว ลุงเกษม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปหา ลุงเกษม เฮ้ย